สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่กับไอรินอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเรามาอยู่ด้วยกันนะคะที่บุญถาวร Lighting Center สาขารัชดาเหมือนเดิมเลย วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะไอรินจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมารู้จักกับ สอง แบรนด์ในเครือของบุญถาวร Lighting Center ค่ะ มากันที่แบรนด์แรกเลยนี่ MAX LIGHT มาเริ่มกันที่ MAX LIGHT ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าแบรนด์ MAX LIGHT เนี่ยมีตั้งแต่โคมไฟรูปแบบต่างๆ ไปจนถึงหลอดไฟ ทั้งภายนอกภายใน โดยจุดเด่นของ MAX LIGHT นะคะ เขาก็จะมีดีไซน์สวยงาม และ LIGHTMOST ค่ะ ซึ่งสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาการตกแต่งบ้านเนี่ยในสไตล์แบบมินิมอลนะคะ เรียบๆ ก็สามารถที่จะเข้ามาชมเข้ามาเลือกได้เลย แนว LIGHTMOST เนี่ยเหมาะด้วยสำหรับใครที่กำลังมองหาโคมไฟในราคาย่อมเยานะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสไตล์ค่ะที่อยากจะนำมาแนะนำกัน ส่วนไฟแบบ LIGHTMOST นะคะ เขาก็จะเน้นไปที่ดีไซน์แบบโมเดิร์น ซึ่งใครที่เป็นสายมินิมอลหรือชอบแต่งบ้านแนว loft อยู่แล้วเนี่ยจะต้องถูกใจแน่นอน โดยโคมไฟส่วนใหญ่ของ LIGHTMOST เขาก็จะมีความเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยดีไซน์ความเก๋ทำให้สามารถ match เข้ากับห้องโทนสีต่างๆ ได้ไม่ยากเลยค่ะ และสิทธิพิเศษเลยนะคะสำหรับท่านไหนค่ะ ที่ช็อปสินค้าทางออนไลน์ของเราไม่ว่าจะเป็น MAX LIGHT หรือว่า LIGHTMOST นะคะ ครบ ห้าพัน บาท on top เลยทันที สองร้อย บาทค่ะ เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆกันไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามาช็อปกันเยอะๆนะ ส่วนท่านไหนค่ะที่ยังไม่ทราบว่ามีช่องทางไหนบ้างนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย ผ่านทางช่องทาง สาม ช่องทางของเราค่ะ ช่องทางแรกทาง Facebook Fanpage ของเรานะคะ ที่กำลังดูอยู่เนี่ยแหละ ช่องทางที่ สอง ค่ะ ผ่านทาง ไลน์ แอดของเราเดี๋ยวเราขึ้นเอาไว้ให้ตรงนี้ และช่องทางที่ สาม ค่ะ ผ่านทาง call center นะคะ สามารถที่จะโทรมาสอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะคะ เอาละค่ะ ก็เรียกได้ว่านำโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มามอบให้ทุกคนนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาของไอรินแล้วค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ